สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่พี่น้องสู่สุขคน ที่หานทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกนะครับเนาะ มาในหาแม่พี่น้องพ่อกันช่วงบ่ายเนาะ เก็บอิลอกลองมึงได้หกเก่งบ่เนาะครับ เห็นการหนึ่งครับผมได้การหนึ่งแล้ว การงามอยู่เนาะยาวอยู่ เห็นการหนึ่ง เข้าว่าห้ามมัน ดอกเข้า หั่นไปทางนี้ เพราะว่าถ้าย่างไปตามฮิตนี่มันมีอีกมัน เดี๋ยวให้ลองเบิ่ง จะดึงเอา ไปซ่องการแล้ว ได้ขอหาการก็ขอแกงแล้วนะ แกงใส่ไปแห้งแกงใส่ ซีนแห้งก็แซ่บ บ้านพี่น้องเอิ้นมาอย่างเนาะเอิ้นอิลอกคือกันบ่ โอ้ ย่างตามทิศทางดอกที่วานมา ไก่เติบแล้ว บ่ครับ มันบ่น่าเกี่ยวกัน หรือว่ามันเกี่ยวกันหรือว่าเขามาเห็นไปก่อน ยังได้ส่องการอยู่คือเก่า ไปเข้าไปหาเบิ่งบุ้งใหม่ก่อน ได้ขึ้นบ่ เห็นอีกการหนึ่ง โอ้ ยังมันตั้งใจอีกการหนึ่ง การนี้กำลังอ่อนกำลังนุ่ม ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว ใหม่นี่มันก็มีหัวอยู่ครับ อันปีหน้ามันก็เกิดอีก เราบ่ได้ขุดเอาหัวมันเนาะเอาแต่ก้านมันนะ มาครับหาต่อครับ อีกสองสามการก็หกแกงแล้ว การนี้ ใหญ่ การนี้ อย่างนี้เบานะครับ มันน้อยอยู่ มันอ่อนอยู่บ่มันน้อยอ่ะ อ่อนอยู่แล้วมันน้อยมีโอกาสใหญ่กว่านี้เนาะเอาไว้ เที่ยวนาข้างเอาครับการนะ นกกระเจียวก็มี มีส่วนส่วนข้ามนะส่วนข้ามผมเนี่ยเนาะนะ หัวก็ปล่อยกิ่งย้ายครับ ว่าผมย้ายหัวมาส่วนที่แล้วนะครับ ในผมที่รอบการ การใหญ่กันนะ ตัวมันมีหัวมันอยู่แล้วมันเกิดนะครับ บางหัวก็บ่เกิด ที่จริงจุดนี้คุณก็มีหัวที่ลอกอยู่ แล้วบ่เฮ็ดการมันโอ้ในการใหญ่ มีมีส่วน ออก ใต้ต้นมะขามเลยกันเนี่ย นี่กระเจียว เขาแล้วดอกกระเจียวนะบอก มือน้าก็ทำให้เก็บดอกกระเจียว อืมครับผลงาน <laughs> การนี้อย่างไง <laughs> การน้อยใช่ เออแต่การน้อย ก็ขอแกงอยู่ป่ะเนี่ย แกงใส่ปลาแห้งแคบแห้งเนาะ หาอยู่หากินตามฤดูกาลตามวิถีชีวิตคนชนบทคนบ้านนอก ถ้ามีเวลาห้าไร่คนนี้นะได้ไร่คนนี้อยู่ครับวันนี้เวลามันน้อยเนาะ เพราะว่าผมได้เลี้ยงมาครับ การไหนมันสมบูรณ์การใหญ่แค่นี้ยาวเป็นเมตรก็มีเด้อครับบ้านผมเนี่ย ถ้าบุ้งปลามันสมบูรณ์นะ เดี๋ยวมือน้ายห้าเก็บใหม่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม เนาะครับเนาะห้าวิกินห้าห้าอยู่ห้ากิน ตามวิธีคนชนบทคนบ้านนอกตามฤดูกาลเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ผมยวนไทยบ้านโคกก็สวัสดีครับ